มาดูพฤติกรรมนกเขาเจ็ดตัวนะครับ อ่าเอาห้าตัวก่อน อ่า ไอตัวนี้ก็แดกปกตินะครับ แดกหมด ไม่ว่าเม็ดสีดำสีขาวนะครับ ไอตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้ก็คือ แดกน้ำเก่งมากนะครับ น้ำยุบ สองสามวันต้องเติมน้ำตลอดนะครับ อ่ะ ส่วนอาหารก็แบบอารมณ์ สุนทรีย์อะตัวอื่นแดกก็ไม่แดก ไม่ค่อยแดก ไม่ค่อยแดกนะครับ ให้เห็นนะครับ ไม่ค่อยแดกประมาณว่าแดกทีเดียวอิ่ม อ่ะ ทีเดียวทีเดียวอิ่ม แล้วก็ไม่แดก ใครจะแดกก็ไม่สนใจ เห็นไหมอ่ะ ไอตัวนี้ก็คือสายันสัญญานะครับ โยกหัวผมตั้งชื่อ ไอ้นี่ก็คือแดกแต่เม็ดสีขาวนะครับ เม็ดสีดำไม่แดก อันนี้ผมเอาเม็ดสีขาวนะครับ ให้เมื่อกี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แดกแต่เม็ดสีดำอย่างเดียวนะครับ แต่ที่นี่ก็คืออาหารเม็ดสีดำไม่มี มีแต่เม็ดสีขาวนะครับ ก็เลยถ้าไม่ ถ้าไม่แดกก็อดนะครับ ก็ต้องแดกไม่ว่าจะสีอะไรมึงเลือกไม่ได้ ส่วนตัวนี้นะครับ ชอบกัดมือ ชอบกัดมือเห็นไหม เห็นไหม หาเรื่องแล้วเนี่ยกัดมือแล้วตีแล้วเห็นไหม โดนกัดทุกครั้งนะครับ เห็นไหม เห็นไหม อ่า เห็นไหม เห็นไหม โกงมากตัวนี้นะครับ ไอ้นี้ก็คือลูกนกที่พ่อป้อนเอาละเอาละเอาละเห็นไหม โดนกัดทุกวันผมอะ เห็นไหม เห็นไหม อ่า ส่วนสองตัวนี้นะครับ ผมไม่ค่อยได้ดูพฤติกรรมเท่าไหร่ เพราะอยู่ในกรงใหญ่นะครับ ก็ สังเกตอาหารกับน้ำอย่างเดียวนะครับ อ่า สังเกตอาหารแล้วก็เติมอาหารกับน้ำให้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะทำที่ใส่น้ำให้กว้างกว่านี้นะครับ แล้วก็อาหารให้เทง่ายกว่านี้ เพราะว่าเราต้องเปิดกรงทุกครั้งนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าก็คือตำแหน่งนะครับ ถ้าเราวางข้างล่างแบบนี้ ฝนตกมาอาหารก็เปียกอีก เห็นไหม เราก็ต้องได้เอาอาหารวางตรงหลังคาพอดีนะครับ อ่า เห็นไหม มันก็เลยต้องเปิดกรงนะครับ เดี๋ยวจะหาทางมาเติมแบบง่ายๆ จะเอากล้วยแทงก็แทง เติมก็ลำบากนะครับ นี่ก็คือสองตัวนะครับ นี่ก็คือพฤติกรรมของนกแต่ละตัวนะครับ เลี้ยงนกอ่ะ คุณอย่าเอาแต่ให้อาหารนะครับ กับให้น้ำอย่างเดียวนะครับ คุณจะไม่ได้อะไรนะครับเนี่ย เดี๋ยวสักพักนึงก็ อาหารข้างล่างนะครับเนี่ย จะกระจัดกระจายด้วยการจิกอาหารแรงนะครับ อาหารก็ตกลงมานะครับ ตกลงมาแล้วก็ ถ้าอาหารข้างล่างอ่ะ เริ่มหายไปก็แสดงว่าอาหารตรงนี้หมด เพราะว่ามันไม่มีอาหารที่จะแดกมันก็เลยมาแดกที่ข้างล่าง เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับสองตัวนี้นะครับ ผมสังเกตพฤติกรรมนะครับอ่าเดี๋ยวเขาต้องทำกรงใหม่นะครับกรงมันผุหมดแล้ว ต้องทำไม่รู้หาเหล็ก ชนิดที่ว่าแบบมันแข็งมันทน ทนเนี่ยมันขึ้นสนิมหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมาบูรณะใหม่นะครับ ทำให้มันแข็งแรงเลยนะครับอ่า ต้องมาทำเหล็กทำกรงหาเหล็กเสาเนี่ยเห็นไหม เสามันหักมาแล้วผมก็ดามนะครับเนี่ยดามสี่จุด สี่เสาให้มันพออยู่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมา ทำใหม่นะครับนี่ก็คือพฤติกรรมเนี่ยแดกอีกแล้วเห็นไหม เดี๋ยวดูนะเอาจิกไม่จิกจิกไม่จิก จิกกูไม่จิกวะโอ้ไม่จิกเหรอมึงไม่จิกเหรอ ปกติมึง โอ้โอ้เอาเอาแล้วตีแล้วตีแล้วนะครับนี่ พฤติกรรมของล้นทองคำนะครับโอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอานี่ จิกจิกไหมจิกไหมจิกไหมโอ้โอ้ตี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 โอ้โหตีหนักมากตีหนักมากนะครับ โอ้ตีหนักมากตีหนักมากโอ้โหโอ้โหอย่ามึงตีเหมือนไก่อะ โดนจิกทุกวันเอาจิกจิกดิโอ้จิกแล้วจิกแล้วจิกตีจิกตี โอ้โหดุถ้าถ้าถ้าไปไปสู้นี่มันก็คือมึงชนะเลยกูยอมรับนะครับอ่า เอาเอากัดละกัดละกัดละโอ้โอ้โหโอ้จิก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 ตีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก็คือเป็นลูกนก ที่พ่อนะครับหาคลิปไปดูพ่อป้อน น้องเลยคุ้นนะ คือป้อนอาหารกับ ลูกนกขนเพิ่งงอกนะครับ ลูกนกเขานะครับน้องก็จะคุ้นวิ่งเข้าใส่อย่างเดียว นะครับอ่าวิ่งเข้าใส่อย่างเดียวมันจะมีอยู่สองตัวนะครับ ลูกนกตกรังโอ้โห โอ้โหผมเลยตั้งชื่อให้โล้นทองคำนะครับ หัวมันโล้นๆมาใหม่ๆไม่ตั้งชื่ออะไร โล้นทองคำโล้นโลอังเก้านะครับ ไอ้ห่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆผมจะหาคลิปให้ดูนะครับถ้าถ้ามีแล้วผมจะหาให้ดูเลยนะครับคลิปตั้งแต่ป้อนสมัยน้องยังเด็กๆอ่ะ เอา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  มึงมันช่างร้อยเนี่ยนกเขาคอนเทนต์นะครับ กลางกลางโอ้โห โอ้โหไอ้ห่าเฮ้ยตีกูแม่งมึงมันช่างร้อยแรง จับไข่จับไข่จับไข่มึงเหรอ มามาหันมาหันมาเดี๋ยวกูจะ มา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  อ่าน่าเอ็นดูนะครับสงสารโมโหโกรธแล้วมาให้กูจับหางหน่อยไอ้ห่า ไอ้ห่า เอ้ยดุชิบหาย โหดุมาก